สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อสัญชัยครับ
คุณสัญชัยชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อสันครับ
คุณสันนะคะคุณสันตอนนี้เรียนเอ็นอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรียน N2 อยู่ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ผมทำงานที่บริษัทญี่ปุ่น
ค่ะ บริษัทอะไรคะ
ชื่อบริษัทสยามคีเปอร์ครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางที่ใช้ในรถยนต์
ค่ะ ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อมตะนคร
ค่ะ อย่างนั้นพี่อยากถามถึง แรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณสัญชัยอยากมาเรียนกับอาจารย์นะคะ
แรงบันดาลใจใช่ไหมครับ ก็คือ ผมเป็นคนที่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นในการทำงานทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันมีบางครั้งที่การสื่อสารมันยังไม่ดีพอ ก็เลยต้องการความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ อยากจะ พัฒนาความรู้ภาษาญี่ปุ่นของตัวเอง พอดีว่า เรียนภาษาญี่ปุ่นมาก็ค่อนข้างใช้เวลานานแล้วแหละก็เลย อยากจะสอบความรู้ภาษาญี่ปุ่นก็คือ N2 ให้ผ่าน ครับก็เลยพอดีเพื่อนเขาชวนมาเรียนที่นี่ก็เลยลองมาดูลองมาเรียนดู
ค่ะ
ครับ
แล้วได้เมื่อมาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์สอนตรงไหนบ้างคะ
เวลาที่เรียนกับอาจารย์แบงค์สิ่งที่ประทับใจก็คือ สไตล์การสอนของเขาคือว่า ทำให้เราไม่ง่วงเวลาเรียน ก็จะมี ยังไงอะ เหมือนเป็นการสอนสไตล์ที่เป็นแบบว่าเป็นปัจจุบัน เป็นคำศัพท์หรือความรู้ในเรื่องที่เป็นปัจจุบันที่จะทำให้เราไม่ง่วงบางทีก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ วัยรุ่นอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่เป็นแบบว่าอะไร <laughs> พูดยากครับก็คือ โดยรวมโอเคมากครับเพราะทำให้เราไม่ง่วงเวลาเรียนอาจารย์จะมีเทคนิคของเขา
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียน บรรยากาศในห้องเรียนก็ดีนะครับอาจารย์เขา ให้ความรู้ได้ลึกมาก ทำให้เราไม่สงสัย
ค่ะ คุณสันมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ถ้าจะฝากบอกถึงอาจารย์ผมอยากบอกว่าอาจารย์เป็นคนที่ สอนภาษาญี่ปุ่นเก่งมากผมไม่เคย เรียนกับใครแล้วประทับใจเท่าอาจารย์คนนี้มาก่อนเลย จริงๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณสันค่ะ
ครับ